เคสกระจก มันก็เลยมองเห็น ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยายสายนะครับผม ครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณยายเนาะคุณยายนี่มีแนวทางจะมาแบ่งปันให้เป็นเลขของอาจารย์นะครับผมงวดก่อนนี่คุณยายได้มา3ตัวเลยใช่ไหมครับ
ได้3ตัวท่านบอก
ครับ
116
ครับ
แล้วองค์หนึ่งก็บอกว่า17
ครับ
คราวนี้มีอาจารย์องค์หนึ่งถามว่าเลข2ตัวนี่อันไหนจะออกวะ
ครับ
อาจารย์องค์หนึ่งท่านก็บอกว่าออกทั้งคู่นี่แหละแต่ว่าล่างบนไม่รู้ให้ซื้อทั้งล่างทั้งบนไป
ครับ อ๋อ
116กับ17
โอ้ครับ
อืม
ท่านบอกอย่างนี้แต่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกอาจารย์ไหนก็มันจับไม่ได้หรอกแต่
ครับ
อาจารย์รู้แต่ว่าอาจารย์
ครับ
ท่านบอกอย่างนี้
อืม ท่านก็บอกคุณยายมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ท่านก็บอกคุณยายนี่แหละก็เลยจำเอาไว้อะไรจะซื้อก็ไม่ลงไม่ได้ซื้อดอก
อ๋อยายได้จดเอาไว้ไหม
ได้จดเอาไว้ก็ลืม เห็นมาเปิดเห็นทีหลังโอ้เลยมันนึกเห็น เลยมาเล่าบอก
อืมยายไม่ได้ซื้อซ้ำ
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเสียดายเนาะ
สีได้บุญนอนไม่รับมันแล้ว
ตั้ง3ตัวเนาะ
3ตัว116
อืม
อาจารย์องค์หนึ่งบอก17
ครับ
17อย่าออกล่างออกบนก็ไม่รู้ให้ซื้อทั้งล่างทั้งบน อาจารย์องค์หนึ่งว่าอันไหนที่ถูกถูกทั้งคู่แหละท่านก็ว่าอย่างนี้
อ๋อครับ
ไอ้เองก็เลยไม่ได้ซื้อ
ครับ
เห็นมือออกแล้วมันนึกเห็น
อืม
ลืม
จดไว้แต่ก็ลืมนี่ยาย
จดเอาไว้ก็ลืม
อืม โอ้ทั้งหลังทั้งบนเนาะ
คราวนี้ก็เลย วันนี้อีกว่าอาจารย์นั่นก็เลยบอกว่า091
อืม
อืมครับ
091
091
ครับ
ถูกใจ
อาจารย์บอกอีกวันนี้
ครับอ๋อ
091เนี่ย
งวดก่อนนี่บอก116กับ17
งวดก่อนนะท่านบอกกัน116กับ 17ก็ออกทั้งคู่
ครับ ครับ
วันนี้ท่านก็บอกว่า091
อืม
จดเอาไว้อีกแล้ว
ครับยายจดเอาไว้แล้ว
จดเอาไว้แล้ว
<chuckles> อย่าลืมนะยายงวดนี้
จักกี่ลืมนี่จักกี่ดีหรอกมันหลายวันเขาว่านะที่ก่อนก็อย่างนี้แหละ
<chuckles> ครับ ครับ
หลายวันก็มันลืมถ้าลงอ่ะน้อยวันก็จะนึกเห็นอยู่ดอก
อืมครับ
ที่จำอยู่
ครับ
อันนี้ออกใน2-3 วันท่านก็บอกนี่ที่มันก็เลยลืมอีกงวดก่อน
อ๋อครับ
อันนี้เพิ่งจะรู้วันนี้
ครับโอ้แกให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนี่ยาย
ให้เนิ่นๆหลายวันนี่ ปากพูดนะกูจะจำไหมเนาะหลายวันตอนนี้
ครับ
มันหลงจริงๆเลย
เออโอ้ยายเสียดายจนนอนไม่หลับเลยเนาะ
เสียดายนอนไม่หลับนึกเห็นเรื่อยเลยโมโหใจ
ครับ โอ้
โอ้ยซื้อ
สามตัวตรงเนาะเสียดาย อืม ที่นี่ท่านก็บอกคุณยายมาแล้วงวดนี้091
091ท่านบอกว่าจดไว้เด้อว่ะ
อืม ครับ
ก็จด จัก ท่านก็บอกก็จำได้
อืมยายก็ หลงๆลืมๆเนาะ
หลงมันลืมนะสมองไม่ค่อยดีนะเฒ่าแก่แล้วเนาะ
ครับ ครับธรรมดาตามอายุตามวัยเนาะ ครับ
ท่านก็บอกดีบอกออกทั้งคู่นี้แหละ
อืม
แต่ว่า ท่านก็ว่าล่างหรือบน ล่างบนก็ไม่รู้หรอกให้ซื้อทั้งล่างทั้งบนไปท่านว่าอย่างนี้
อืมครับ ท่านก็บอกว่าออกทั้งคู่นี่แหละ
ท่านก็บอกว่าออกทั้งคู่นี้แหละว่า
อืม
แต่ว่าล่างบนล่างบนก็ให้ซื้อทั้งคู่นี่แหละทั้ง ล่างทั้งบนนี่แหละ
ครับ
ท่านก็ว่าอย่างนี้
อืมว่าถูกก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายเนาะ
ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ เสียดายเลยสามตัว
แต่ งวด19นี่019เอ้ย091นี่ก็ ยังไม่ออกเนาะท่านบอกคุณก็บอกนี่
ครับ ครับ
<coughs>
อืม
แต่นั่นบอกเราก็ลืม
ครับงวดนี้นี่ยายจดไว้อย่างดีเนาะ
อันนี้จดเอาไว้แล้ว
ครับ ให้ยายเอาไปเสี่ยงใต้หมอนได้ไหมเอาไปนอนฝันได้ไหมยายเผื่อฝันดีเนาะ จดจดจดแล้วก็ไปนอนเสี่ยงได้ไหม
เป็นไอ้จดเอาไว้นอนตายก็ได้
ครับไปเสี่ยงฝันอย่างเงี้ยนะยาย
เสียงฝัน
เออเผื่อยายจะฝันดีเนาะ
ก็จะฝันได้นานได้นี่ก็จะถูก
ครับถึงจะได้มีความมั่นใจ
แต่ว่าถ้า เบิกวันไหนจะออกถูกนี่ไม่ฝันนะ
ครับ
ฝันได้อันงวดได้ตัวนี้เร็ว
ครับ
ไปนอนน่ะอะไรก็ไม่ฝันหรอก
ครับ
เงียบ
ครับ
เงียบต้องออกตัวนี้ด้วยไม่เคยฝันนะพอจะบอกวัน116กับ 17ไม่ฝันเลยนะ
ครับ อ๋อครับ
มาออกจริงๆ
เออ ถึงว่าอยู่งวดก่อนยายไม่ฝันเลย
ไม่ฝันนะ
โอ้
จนถึงนี่จน
ครับ
ถึงนี่อีกก็ไม่ฝันอีกนี่อาจารย์ท่านบอกเราบอก091นี่
ครับ
อาจารย์บอกอีกก็ดูจะฝันไหม
ครับ
ถ้าไม่ฝันก็จะต้องออกตัวนี้แหละอีก
ครับ
แต่ว่าก็กลับหัวไว้นำเนาะเป็น061เนาะค่ะเป็นตัวรองเนาะค่ะ
อืม096เป็น061เลยเนาะยายเนาะแต่ว่าท่านได้บอก061ไหมยาย
ไม่บอกบอกกันแต่091
ท่านบอกแต่091
091 จดไว้
ครับ
จดนะก็จดไว้ก็สมมติ
อืม ครับ คนอื่นเขาน่าจะถูกกันหลายแล้ววะ แต่ยายก็จดไว้ก็ลืมเนาะ อืม ครับ
วัดนี้
งวดนี้ก็
ถ้าจะออกอันตัว091นี่แหละจะไม่ฝันอีกหรอกให้ดูจริงฝันไหม
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ฝันเด้แต่อาจารย์ท่านบอก091นี่
ครับ
ไม่ได้ฝันเอง
อาจาร ย์คนที่บอก116งวดก่อน
นั่นแหละอาจารย์ที่บอกหมดก่อนนั่นแหละ
อืมครับ
สองอาจารย์
ครับ
เถียงกัน
ครับ
อันไหนจะออกอันไหนจะออกก็ออกทางก็ออกทั้งคู่
ครับ
อันงวดนี้ได้มาอาจารย์เดียวบ่ค่ะแม่
อาจารย์เดียว
อืม อีกอาจารย์หนึ่งเพิ่นบ่ให้บ่จ้ะ
อาจารย์ให้091นี่ก็ อาจารย์เดียวนี่แหละ
อ๋อครับ
อาจารย์อันเดียวเดียวนี่แหละ
ครับ อืม
ท่านให้อีก
ครับ
แต่ว่าท่านเถียงกันว่าไอ้เลข17กับ1116นี่อันไหนจะออก
ครับ
ท่านถามกันอย่างนี้
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าออกทั้งคู่
ครับ
เนี่ย อาจารย์หนึ่งถามอีกว่า จะออกล่างหรือจะออกบน
ครับ
ไม่รู้ด้วยล่างบนซื้อทั้งคู่แหละทั้งล่างทั้งบน
อืม
ท่านว่างี้
ครับ ก็เลยออกทั้งล่างทั้งบนเลย
เลยก็ออกทั้งล่างทั้งบน
อืม116แล้วก็17ตรงๆเลยเนาะ
แต่ไอ้019นี่ท่านไม่บอกหรอกท่านก็บอกแต่ว่า019เฉยๆท่านไม่ว่าอะไรไม่ได้เถียงอะไรกันหรอก
อ๋อครับ ครับ ครับ
อันนั้นท่านเถียงกัน
ครับ
นี่ท่านบอกเฉยๆ
อืม ครับ
ท่านก็บอกว่า091จดไว้เลย
อ๋อ
ท่านว่างี้
ครับ
อย่าลืมเด้อท่านว่างี้
อ๋อครับ
ท่านบอกว่าไม่ให้ลืม
ครับ
งวดก่อนอิงลืมเลยเรา
อืม อืมเสียดายเนาะยายเนาะ
ที่ได้ วันนี้ท่านบอกว่าลืมไม่ลืมท่านก็ไม่บอกหรอก
ครับ อืมครับ
ท่านบอกว่า ให้จำไป
ครับเดี๋ยวให้คุณยายเอาไปนอนฝันดูเนาะ
ฉันอยู่ไปนอนฝันอยู่อีกอยู่หลายวันหรอก
ครับ ฝันไม่ฝันเดี๋ยวค่อยมาถามคุณยายอีกทีเนาะ
ถ้ามันไม่ฝันก็รู้เรื่องเลย
ครับ
ถ้ามันฝันก็ที่ต้องย้ายไปอื่นอีกว่ายังไงก็ดู
ครับ
ไม่รู้ความฝันอีก
ครับเผื่อท่านมาบอกเพิ่มเนาะ
งวดแล้วเราไม่ฝันดิเพราะท่านบอกเราไม่ได้ฝันสักทีเลยจนเท่าเบื่อออก
ครับ
แล้วมันก็ออกอันนี้
ครับ
อ้อย116ใกล้17นะ
อืม
ไปดูงวดนี้ดูไอ้019นี่ดูไอ้091นี่ดูท่าน
ครับ
มันจะออกไหมกระดูมันจะฝันไหม
ครับ
มันฝัน อีกก็จะเคลื่อนเหรอยังไง
อืมเผื่อแกอาจจะมีเพิ่มอีกเนาะ ไกลๆวันแกจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่าเนาะ
นั่นแหละสองที่ไกลๆวันแกบางทีแกจะบอกอีก
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ฝันนะ
ครับ
091นี่
ครับ
ท่านบอกอาจารย์องค์เหรียญนั่นแหละบอก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ฝันใจไอ้หรอก
ครับ อ่ะก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับผมสำหรับแนวทางเนาะที่เอามาแบ่งปันนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายนะคะ ปู่แกให้มานะคะหางเดียว091นะคะแต่ว่ากลับหัวไว้ให้061ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะสนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะคะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ